สวัสดีครับ PrePlay นะครับผม PrePlay จะมาพูดถึงสเปคนะครับ และความน่าใช้งานกับเจ้าตัว POCO F8 Pro นะครับ กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง กับราคาที่โคตรคุ้มจาก Xiaomi และ POCO นะครับ ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่ากับงบ 14,990 บาทนะครับแต่ราคาเต็มคือ 16,990 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อตัวนี้นะครับ ที่เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามที่พิมพ์ให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะลงนะครับ แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด และก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผม ตามที่พิมพ์ให้ใต้คลิปนี้ทางแอปฟ้าหรือแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอน มาดูว่าตัวนี้สเปคเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมกับมือถือที่บอกเลยว่าตัวนี้ให้มา CPU แรงจริงครับ ตัวนี้ให้มาเป็น CPU ระดับเรือธงเลยคือ Snapdragon 8 Elite นะครับผม ซึ่งบอกเลยว่า CPU ตัวนี้จัดการพลังงานจัดการความร้อนถือว่าทำออกมาได้สมบูรณ์แบบจริงนะครับผม อันนี้คือตัวที่เป็นไฮไลท์สำคัญของเจ้าตัว F8 Pro นะครับ นี่ก็คือตัวนี้ใช้ตัว CPU รุ่นใหม่จาก Snapdragon 8 Elite สับพีนะก็ถือว่ายังใหม่สดอยู่นะครับผมตัวนี้นะครับ พร้อมด้วยแบตให้มาถือว่าใหญ่จริงครับ แบตให้มา 6,210 มิลลิแอมป์อพร้อมด้วย fast charge hyper charge ถึง 100 วัตต์นะครับ ถือว่าสเปคให้มาจัดเต็มจริงตัวนี้นะครับ นี่ กับหน้าจอ 6.59 นิ้ว หน้าจอ 120 เฮิรตซ์เป็นหน้าจอตัว Hyper RGB AMOLED ด้วยนะครับ มีหน้าจอของสตาร์ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควร พร้อมด้วยกล้อง 3 ตัวผม 50 ล้าน พร้อมกันสั่นให้เรามามี OIS ด้วยนะครับผมพร้อมด้วยตัวนี้ tele นะครับผม photo หรือว่าเลนในการซูมระดับเรือธงเลยคือ 60มิลลิเมตรนะครับ ถือว่าทำตัวเลนออกมามีคุณภาพจริงครับ ซึ่งบอกเลยว่ากล้องนะครับผมตัวนี้เปรียบเสมือนตัว Xiaomi 17 เลยอ่ะ คือกล้องให้มาจัดเต็มมากครับ แล้วก็ตัวนี้คือให้มาเป็นตัวลำโพงที่มีคุณภาพจริงครับ จาก Bose เลยว่าให้มาคือสุดจริงเป็นลำโพงคู่ที่ตัวนี้ผมบอกเลยว่าลำโพงคือเต็มที่เต็มประสิทธิภาพจริงตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าลำโพงผมจากตัว Bose เนี่ยบอกเลยว่าสุดจริงครับ ซึ่งเป็นลำโพงที่บอกว่ามีคุณภาพในการขับเสียงเสียงเบสเสียงกลาง แต่พอมา collab กับตัว POCO ถือว่าทำให้ POCO นี้มีประสิทธิภาพในเรื่องของตัวการฟังเพลงได้อย่างเต็มประสิทธิภาพจริง แล้วผมตัวนี้ดีไซน์สุดพรีเมียมสามารถกันฝุ่นกันน้ำที่ IP68 อันนี้คือจุดเด่นของเจ้าตัว POCO นะครับผม F8 Pro นะครับนี่ซึ่งตัวนี้ให้มาจัดเต็มมากคือคะแนน AnTuTu อยู่ที่ 3,280,000 14,129 คะแนน ซึ่งคะแนนคือเยอะจริงครับ ตัวนี้เนาะถือว่าทำออกมาได้สมบูรณ์แบบจริงกับคะแนน AnTuTu นะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้ตัวที่เป็นแรมนะผมตัวนี้ LPDDR 5X ครับ ในการถ่ายโอนข้อมูลจะมีความเร็วสูงสุดที่ 9,600 เมกนะครับ ถือว่าทำออกมาได้สุดจริงครับ แล้วก็ตัวนี้มีตัวหน่วยความจำเป็นตัว UFS 4.1 ครับผมทำให้ในการอ่านเขียนข้อมูล ถือว่ามีความเร็วในการอ่านที่สูงมากครับผมบอกเลยว่า work มากนะครับผมนี่ดูดีแล้วก็ดูน่าใช้งานจริงนะครับผมในปีนี้กับเจ้าตัว POCO F8 Pro นะครับนี่ บอกเลยว่าสเปคให้มาถือว่าลงตัวมากนะครับผมตัวนี้เนาะซึ่งตัวนี้จะมีการใช้งานในการควบคุมตัวเฟรมต่ำที่สูงสุดก็คือ 1% ในการควบคุมบอกเลยว่าทำการเล่นเกมตัวนี้สับพีนะถือว่าทำออกมาได้ดีมาก แล้วก็ในการจัดการพลังงาน ซึ่งพีเคยสัมผัสกับ CPU Snapdragon 8 Elite มาบอกเลยว่าสัมผัส feeling โคตรดีครับผมตัวนี้นะครับ CPU แรงจริง อันนี้ขอชื่นชมแล้วก็มีเทคโนโลยีตัวที่แบบนี้ผมเดี๋ยวผมก็คือ iLoop 3 ชั้นแบบ 3D คือการที่ใช้มีแกนนะครับผมในการควบคุมความร้อนบริเวณด้านหลังของตัวเครื่อง หรือว่าแผ่นระบายความร้อนโดยใช้ตัว iLoop จากตัว Xiaomi หรือว่าตัว POCO ถือว่านวัตกรรมนี้พี่รู้สึกว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะผมตัวนี้เนาะถือว่าทำแผ่นในตัวที่เป็น iLoop เนี่ยทำให้ตัวนี้ผมออกแบบมาให้เพิ่มประสิทธิภาพในการนำความร้อนสูงสุด แล้วก็พื้นที่ layer ได้เยอะจริงครับ แล้วก็ระบายความร้อนออกมาได้อย่างลงตัวจริงครับนี่มีโครงสร้างกระจายความร้อนที่คำนึงถึงการใช้งานจริง เห็นไหมว่าโครงสร้างทำออกมาได้ดูดีจริง อันนี้พี่ขอชื่นชมแล้วก็มีระบบควบคุมผมอัจฉริยะในการตรวจจับหลายจุดแบบเรียลไทม์เพื่อควบคุมในการแยกโซนในการความร้อนอย่างแม่นยำถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริงครับผมตัวนี้นะครับ ลงตัวเรื่องตัวที่เป็นในการใช้ความร้อนแล้วก็แบตผมให้มาถือว่าเยอะนะสำหรับมือถือที่แบบว่า POCO เนี่ยตัว F7 ก็ให้มาไม่ได้เยอะขนาดนี้ตัวนี้ให้มาถือว่าเยอะจริงครับนี่ครับผมให้มาคือ 6,210 มิลลิแอมป์อพร้อมด้วยความจุพิเศษที่อายุใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะครับผมตัวนี้คือแบตให้มาเยอะจริง เล่นเกมคือ 10 ชั่วโมงบวกครับวิดีโอคอลคือ 10 ชั่วโมงบวก การโทรคือ 56 ชั่วโมงบวกนะครับ แล้วก็การใช้งานต่อเนื่องคือ 16 ชั่วโมงบวก 1 วันถือว่าใช้งานได้เพียงพอมาก แล้วก็มีตัว Fast Charge ผมตัวนี้คือตัว 100 วัตต์ Hyper Charge ประสบการณ์การชาร์จที่รวดเร็วนะครับผมตัวนี้เนาะถือว่าชาร์จภายในเต็ม 100 คือใช้เวลาเพียง 37 นาทีนะครับ ถือว่าชาร์จเร็วจริงครับผม นี่แล้วมีความแข็งแรงในการทนทานเพราะว่าผ่านการรับในการใช้งานที่ยาวถึง 1,000 นะครับผม600 รอบนะครับผมตัวนี้เนาะจากแลบของทาง Xiaomi และ Poco นะครับผมนี่แล้วก็มีการชาร์จแบบย้อนกลับสูงสุดคือ 22.5 วัตต์ทำเป็น power bank หรือว่าแบ่งพลังงานให้กับมือถือหรือว่าอุปกรณ์อื่นในการชาร์จได้ถือว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับนี่แล้วก็การชาร์จต่างๆก็มีให้เราผมซึ่งบอกเลยว่าเพียงพอมากครับผมในการชาร์จอัจฉริยะผมซึ่งเป็นการชาร์จที่ใช้ตัวบายพาสตัวนี้ก็มีนะครับผมในการชาร์จนะครับนี่ก็คือชาร์จเข้าตรงเข้ากับบอร์ดเลยผมทำให้ในการเล่นเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับและมีความเสถียรในการใช้งานจริงครับนี่คือการชาร์จตัวบายพาสนะครับถือว่าโอเคเลยสำหรับพี่ผมตัวนี้นี่ผมคือบอกเลยว่าหน้าจอตัวนี้จะมีขอบบางที่เป็นพิเศษมากซึ่งขอบบางดูอันนี้คือด้านข้างของตัวเครื่องให้มาบางเพียง 1.5 มิลลิเมตรด้านบน 1.5 มิลลิเมตรด้านล่าง 1.68 มิลลิเมตรนะครับถือว่าทำขอบบางออกมาได้ดูดีพอสมควรแล้วก็จอภาพเป็นตัว Poco Hyper RGB นะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมที่บอกเลยว่าใหม่ล่าสุดของตัว Poco เลยที่ทำหน้าจอให้มีความสีสดใสครับแล้วก็รองรับค่า DCI-P3 ให้มา 100% นะครับผมแล้วก็อัตรา refresh ให้มาคือสูงสุดคือ 120 Hz นะครับตัวนี้รองรับตัว Dolby Vision แล้วก็ HDR10 Plus นะครับถือว่าหน้าจอให้มา RGB แบบเต็มรูปแบบเลยถือว่า work มากนะครับดูดีแล้วก็ดูน่าใช้งานผมถ้าเปรียบเทียบกับความคมชัดนะผมของตัวหน้าจอเนาะถ้าเปรียบเทียบกับความคมชัด 2K นะครับเห็นไหมว่า คือหน้าจอทั่วไปของคมที่เป็นคมชัดของตัว Poco Hyper RGB เนี่ยจะมีแสงที่มีความแบบละเอียดที่เทียบเท่า 1.0 เลย ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นนะครับผม 2K ก็คือ OLED อ่ะคือแค่ 0.8 ทำให้ตัวนี้มีประสิทธิภาพในการใช้งานสีที่มีความเที่ยงตรง และสีที่มีความสวยงามจริงครับ บอกเลยว่า work มากครับนี่ คือจอบอกว่าเป็นจอที่เป็น M10 เป็นครั้งแรกของทั่วโลกที่ใช้จอที่มีความสวยงามนะครับผมมีความสว่างในการใช้งานแล้วก็ลดการใช้พลังงานที่สูงจริงอันนี้ดูดีอ่ะเอาตรงคือดูน่าใช้งานมากกับตัวนี้นะครับนี่จอก็สว่างสุดๆคือ 3,500 นินนะครับผมในการอ่านแม้สภาวะทุกแสงตัวนี้คือว่าจบครบจริงครับซึ่งบอกว่าพี่เคยใช้ตัว Poco F7 มาก็ถือว่าแสงหน้าจอชัดเจนมากนะพอเป็นตัว F8 Pro ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรนะครับแล้วก็มีในการใช้งานหน้าจอในการทำสายตารอบด้านลดอาการเหนื่อยล้าของสายตาเรานะครับนี่ผ่านการรับตัว TUV ด้วยนะครับแล้วก็มีความสว่างต่ำพิเศษคือ 1 นินนะครับ สุดๆ อันนี้หน้าจอแล้วก็สามารถใช้เซ็นเซอร์ลายนิ้วมือในการใช้ตัว Ultrasonic นะผมในการสแกนนิ้วมือบริเวณด้านหน้าของตัวเครื่อง ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดีพอสมควรนะครับผมในการสแกนลายนิ้วมือของตัวเครื่องจากเดิมนะแบรนด์ของ Xiaomi หรือว่าแบรนด์ของ Poco เนี่ยสแกนนิ้วมือคือเร็วจริงนะครับพี่ผมใช้เจ้าตัวที่เป็น Poco M7 Pro นะครับผม 5G มาสแกนนิ้วมือก็ถือว่าติดเร็วมากครับผมไม่แปลกเลยว่าทำไมตัว Xiaomi และ Poco ถึงทำตัวสแกนนิ้วมือออกมาได้อย่าง work มาก ซึ่งพี่ทำการใช้งานตัวนี้มากับงบที่พี่ซื้อมาไม่เกิน 5,000 นะครับ ใช้งานดีมาก สเปคให้มาก็ถือว่าเพียงพอ เดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อเจ้าตัว Poco M7 Pro 5G ตัวนี้ให้ใต้คลิปนี้ให้นะครับหรือที่ตะกร้าสินค้าให้ทัชดีมากกับหน้าจอ AMOLED สู้แสงให้มาก็ถือว่าดีลำโพงคู่ Dolby Atmos นะครับ เสียงก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากกับเจ้าตัว Bose นะเสียงตัวนี้ก็ถือว่าดีนะ Dolby Atmos นะครับบอกเลยว่า work มากนะครับนี่หน้าจอทัชดีมาก กล้องหลังก็เลนส์ของ Sony 50 ล้านมีการสั่น OIS ด้วยถือว่าตัว Poco M7 Pro ถ้ามีของนะ กับงบ rate ไม่เกิน 5,000 แนะนำว่าให้ไปสั่งซื้อเลยรับรองคุ้มแน่นอนกับตัวนี้นะครับผมนี่อันนี้คือการสแกนมือ แล้วก็การถ่ายภาพที่บอกว่าตัวนี้อัปเกรดการถ่ายภาพที่เป็นมือถือที่เล่นเกม แต่เน้นประสิทธิภาพในการถ่ายรูปออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับระดับมือโปรเลยผมตัวนี้นะครับ กล้องหลักให้มา 50 ล้านผมใช้เซ็นเซอร์ที่บอกว่าเซ็นเซอร์ที่มีคุณภาพจริงครับตัวนี้นะครับ พร้อมด้วยเลนส์มีการสั่น OIS แล้วก็เลนส์ telephoto หรือว่าเลนส์ในการซูมให้มาเทียบเท่า 60 มิลลิเมตรหรือว่าเลนส์ photo ที่ตัวแบบ top ๆของตัว Xiaomi ให้เรามาเลย แล้วก็ ultra wide ให้มา 8 ล้านนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเพียงพอเนาะในคุณสมบัติของตัวกล้องเนาะซึ่งตัวกล้องนี้ใช้ตัวเดี๋ยวผมที่เป็นตัวไรนะครับผมตัวที่เป็นแบบว่าซีรีส์800 นี่ คือเป็นซีรีส์ที่ใช้งานของประสิทธิภาพเหมือนกับรุ่นท็อปเลย ให้มาหรือว่าตัวนี้ความชัดทุกในสภาวะแสงตัวนี้คือตอบโจทย์ครับดูแสงคือถ่ายออกมาดูมีคุณภาพจริงครับโหบอกเลยว่าเก็บ detail ของรูปภาพออกมาได้สูงสุดจริงครับ แล้วก็สามารถในการถ่ายนะผมรูปภาพที่ 60มิลลิเมตรแล้วก็ซูมได้ 5 เท่าในการใช้งานนะผม in sensor ในการซูมอ่ะแล้วก็ในการตรวจจับเคลื่อนไหวโดยเลนส์ telephoto ตัวนี้ก็มีให้เรามาถือว่าคุณภาพจัดเต็มจริงครับนี่ แล้วก็มีตัวฟังก์ชันของตัว Dynamic Shot นะผมตัวนี้ในการที่เอาไว้ในการถ่ายภาพที่เป็นช็อตต่างๆของเรานะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากผมตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าดูดีแล้วก็ดูน่าใช้งานมากนะครับ แล้วก็มีฟิลเตอร์ให้เราหลากหลายรูปแบบในการใช้งานนะครับ ผมตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงครับ แล้วก็มีผู้ช่วยในการสร้างสรรค์ด้วย AI มีการ AI ใช้โหมด Beauty นะครับผมในการปรับตัว IMC หรือว่าการตัดของตัวรูปภาพที่ออกมาได้ลงตัวจริงครับ แล้วก็มี AI ในการตัดวัตถุตัวนี้ก็ทำการเลื่อนวัตถุออกมาฉากหลังอยู่ตรงไหนตัวนี้ก็ทำการใช้งานได้นะครับ บอกเลยว่า AI ให้มาดีจริง อันนี้พีชอบตัวดีไซน์มาก ถือว่าทำออกมาได้ล้ำจริงครับ แล้วก็ผสมผสานกับลำโพง Bose ออกมาได้ สุดจริงครับนี่มีสี Titanium Silver นะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็สี Blue นะครับให้มานะครับแล้วก็มีหลากหลายรูปแบบของสีจริงครับซึ่งเอาตรงๆสี black หรือว่าสีดำก็มีความสวยงามในการออกแบบพอสมควรตัวนี้ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยกับตัวที่เป็นมือถือที่น่าใช้งานกับตัว POCO F7 นะครับผมตัว F8 Pro นะครับผมตัวนี้นะครับนี่แล้วมีศิลปะแห่งพื้นกระจกครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ยมีการแกะสลักที่ดูใสและดูงดงามตามแบบของตัวนี้เลยซึ่งลวดลายจะเป็นแบบตัว 3D ครับผมตัวนี้ผิวเงาแล้วก็ฝาหลังแบบด้านนะผมลงบนพื้นกระจกชิ้นเดียวถือว่าทำออกมาได้สุดจริงครับโดยการใช้ 3 ครั้งในการแกะสลักด้วยเครื่อง CNC นะครับแล้วก็ 12 เครื่องมือในการตัดแล้วก็ 41 กระบวนการในการผลิตก็ถือว่าเนียบจริงครับนี่อันนี้หน้าจอที่ลงตัวน้ำหนักให้มา 199 กรัมนะครับผมตัวนี้เนาะขอบโลหะจะมีความที่เป็นโค้งนะครับผมความรู้สึกจะเป็นกระชับมือแล้วก็สมบูรณ์แบบถือว่าตัวเครื่องจะอาจจะแบบพกง่ายอ่ะเน้นในการพกง่ายนะผมตัวนี้แล้วก็สเปคให้มาถือว่าจัดเต็มจริงกันฝุ่นกันน้ำที่ IP68 นะครับผมตัวนี้เนาะเนี่ยผมอันนี้คือตัวนี้ Sound by Bose นะครับซึ่งเป็นคุณภาพที่บอกเลยว่าตัวนี้ทำออกมาได้ลงตัวจริงกับนวัตกรรมครั้งยิ่งใหญ่เลยที่บอกว่า Bose เดี๋ยวผม collab จากตัว POCO อ่ะที่บอกว่าลำโพง Bose นี่เสียงโคตรดีซึ่งเป็นลำโพงสเตอริโอแบบตัว Super Premium คู่ที่มีความสมมาตรจริงครับในการใช้เสียงแบบ surround ที่น่าประทับใจซึ่งตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากในการขับเสียงของตัวลำโพงนะครับบอกเลยว่าสุดจริงครับลำโพงคือสุดยอดพวกพีไปสัมผัสตัวจริงมาแล้วลำโพงคือบอกเลยว่าว้าวกับตัวลำโพงมากครับนี่ แล้วก็ตัวนี้จะมีชิปตัว T1 Plus นะผมตัวนี้ในการใช้งานในการ support สัญญาณเครือข่ายนะครับหรือว่า cellular หรือว่า Wi-Fi หรือว่า Bluetooth ที่ดีขึ้นนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นชิปของตัว Xiaomi พัฒนาและเอามาเข้ากับตัว POCO F7 Pro เลยถือว่า work มากคุ้มมากกับงบประมาณ 14,000 ผมตัวนี้นะครับนี่คือเป็นตัว Xiaomi Hyper OS ด้วยนะครับผมหรือว่าเป็นตัวที่เป็น Android เวอร์ชันใหม่ของทาง Xiaomi แล้วก็ POCO ซึ่งบอกว่าสเปคนี้ให้มาสเปคก็ถือว่าจัดเต็มสับคุณภาพมากกับตัว POCO นะครับผมตัว F8 Pro ตัวนี้พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อตัวนี้บอกเลยว่าตัวนี้เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai วางจำหน่ายแล้วพี่จะขอแนบลิงก์ใต้คลิปนี้หน้าจอโคตรชัดเลยตัวนี้นะครับบอกเลยว่าหน้าจอชัดมากชัดกว่าตัว Full HD Plus หลายเท่าเลยถือว่าทำออกมาได้ดีจริงครับนี่หน้าจอ support หมดกล้องมีความคมชัดกล้องหน้าก็ให้มาก็ถือว่าเพียงพอ 20 ล้านกับคุณภาพก็ถือว่า work มากครับถ่ายวิดีโอก็ถ่ายเป็น 8K 30 เฟรมได้ 4K 30 เฟรมแล้วก็ 4K 60 เฟรมได้ถือถ่ายได้เยอะมากผมตัวนี้นะครับบอกเลยว่าดูดีแล้วก็ดูน่าใช้งานจริงครับนี่ สเปคเอาตรงก็คือดูดีแล้วก็ดูน่าใช้งานมาก Support Wi-Fi คือ Wi-Fi 7 Wi-Fi 6 Wi-Fi 5 Wi-Fi 4 Wi-Fi บอกเลยว่าครบจริงครับกับ Wi-Fi ทุกอย่างคือครบมากครับกับการรองรับโปรโตคอลที่เป็น Wi-Fi ทุก generation ล่าสุดคืออัปเกรดสูงสุดเลยแล้วก็บลูทูธเวอร์ชันตัวนี้เป็นตัว 5.4 เป็น Dual Bluetooth นะครับ support เกือบหมดเลยในการ support Bluetooth ถือว่าให้มาจัดเต็มมากครับนี่รองรับหมดนะผมตัวนี้นะครับให้เรามาแล้วก็อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีอะแดปเตอร์มีสาย V Type C มีเข็มจิ้มซิม มีเคสในการป้องกันเครื่องนะครับผมตัวนี้ถือว่า work มากกับตัวนี้ผมบอกเลยว่าตัวนี้คือสุดจริงจาก PrePlay นะผมวันนี้พีก็มาสรุปให้ฟังว่าประมาณนี้เนาะกับความน่าใช้ของตัวนี้สับพีนะถือว่าใครหาที่สเปคจัดเต็มตัวนี้คือน่าใช้จริงผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ